ธรรมะวันนี้เป็นเรื่องบุคคลเจ็ดจำพวก ก็เป็นพระสูตรที่พระองค์ตรัสในมุมของความเป็นทุกข์ พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายบุคคลเจ็ดจำพวกเหล่านี้เป็นผู้ควรแก่ของบูชา ควรแก่ของต้อนรับ ควรรับทักษิณา ควรกระทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า เจ็ดจำพวกนี้เกิดมาจาก พิจารณาเห็น ว่าเป็นทุกข์ กับอายตนะภายใน มีเจ็ดจำพวกอะไรบ้างคือ ภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ พิจารณาเห็นว่าเป็นทุกข์ มีความสำคัญว่าเป็นทุกข์ ตระหนักชัดว่าเป็นทุกข์ในตา น้อมไปด้วยใจหยั่งลงด้วยปัญญาติดต่อกันไปไม่ขาดสาย เธอย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะไม่ได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ นี้เป็นบุคคลจำพวกที่หนึ่ง อีกประการหนึ่งบุคคลบางคนในกรณีนี้ พิจารณาเห็นว่าเป็นทุกข์ มีความสำคัญว่าเป็นทุกข์ ตระหนักชัดว่าเป็นทุกข์ในตา น้อมไปด้วยใจหยั่งลงด้วยปัญญาติดต่อกันไปไม่ขาดสาย ความสิ้นอาสวะและความสิ้นชีวิตของเขานี้ไม่ก่อนไม่หลังกัน นี้เป็นบุคคลจำพวกที่สอง อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในกรณีนี้ พิจารณาเห็นว่าเป็นทุกข์ มีความสำคัญว่าเป็นทุกข์ ตระหนักชัดว่าเป็นทุกข์ในตา น้อมไปด้วยใจหยั่งลงด้วยปัญญาติดต่อกันไปไม่ขาดสาย เพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าสิ้นไป บุคคลนั้นเป็นอันตราปรินิพพายี นี้เป็นบุคคลจำพวกที่สาม จำพวกที่สี่ห้าหกและก็เจ็ด ก็คือสิ้นสังโยชน์ห้าเหมือนกัน และพิจารณาเห็นว่าเป็นทุกข์ มีความสำคัญว่าเป็นทุกข์ตระหนักชัดว่าเป็นทุกข์ นะในส่วนของตาเหมือนกัน ให้น้อมไปด้วยใจหยั่งลงด้วยปัญญาติดต่อกันไปไม่ขาดสาย นี่เฉพาะในเรื่องของตา วันนี้เราก็ทราบแล้วว่าพิจารณาเห็นโดยความเป็นทุกข์ ในตาของเราอย่างเดียวในลูกตาของเราอย่างเดียวนี่แหละ ก็ได้อานิสงส์เจ็ดอย่างเหมือนกับการพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง นี่แค่เรื่องตาอย่างเดียวนะจากหกอย่าง ก็ได้อานิสงส์เจ็ดอย่างนะก็ทวนอีกครั้งนะพวกเราจะได้จำแม่นๆ สิ้นอาสวะในปัจจุบัน สิ้นอาสวะและสิ้นชีวิตมีไม่ก่อนไม่หลังกัน และก็สิ้นสังโยชน์ห้าอีกห้า นี่ก็คือเห็นความเป็นทุกข์ในส่วนของตา จมูกลิ้นกายใจ ถ้าเราเห็นว่าเป็นทุกข์ในตัวใดตัวหนึ่ง ก็ได้รับผลเจ็ดอย่างเหมือนกัน เพราะในหัวข้อถัดไปพระองค์ก็ตรัสในลักษณะนี้เลย คือพอจบเรื่องตา พระองค์ก็ไปอธิบายเรื่องหูว่าแค่เห็นโดยความเป็นทุกข์ แต่ไม่ได้ว่าเห็นธรรมดา ก็ต้องถึงขั้นที่ว่าน้อมไปด้วยใจอย่างลงด้วยปัญญา ติดต่อกันไปไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะเป็นอายตนะใดก็ตามนะ หูหรือจมูกหรือลิ้นหรือกายหรือใจ อันใดอันหนึ่งเห็นโดยความเป็นทุกข์ ก็ได้รับอานิสงส์เจ็ดอย่าง ดังนั้นพระสูตรถัดไปที่เป็นในส่วนของอายตนะภายนอก ในของอายตนะภายนอกก็ไม่น่าจะต่างกันนะ พวกเราก็ให้เข้าใจตามนี้ ก็ยังเป็นบุคคลเจ็ดจำพวกเช่นเดียวกัน ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือธรรม เราเห็นอันใดอันหนึ่งโดยความเป็นทุกข์ เห็นชนิดที่ว่าน้อมไปด้วยใจอย่างลงด้วยปัญญาติดต่อกันไปไม่ขาดสาย ก็เป็นเหตุให้เราได้อานิสงส์เจ็ดอย่าง คือสิ้นอาสวะในปัจจุบัน อันที่สองก็คือความสิ้นอาสวะและความสิ้นชีวิตมีไม่ก่อนไม่หลังกัน และอันสุดท้ายก็คือสิ้นสังโยชน์ห้า ห้าแบบ ห้าจำพวก ทีนี้เราพอคาดการณ์ได้ไหมเอ่ยว่า ในส่วนของการเห็นโดยความเป็นอนัตตา ก็ลักษณะเดียวกันเลย สองวันนี้ก็คือเมื่อวันก่อนๆกับวันนี้เราก็ทราบเลยว่าเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงหลุดพ้นได้ วันนี้เราเห็นนะเราได้ทราบพระสูตรว่าเห็นโดยความเป็นทุกข์ก็หลุดพ้นได้ และพอลงรายละเอียดจริงๆก็ทำให้ทราบว่า ความที่เราจะได้รับผลของการปฏิบัติ ก็ไม่ใช่แค่สิ้นอาสวะ แต่ก็ยังมีผลที่ลดหลั่นกันลงมา ตามเหตุปัจจัยด้วยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นอายตนะภายใน คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ว่าจะเป็นอายตนะภายนอก คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแล้วก็ธรรม สิ่งเหล่านี้เราจะเห็นในมุมของความไม่เที่ยง เห็นในมุมของความเป็นทุกข์ ก็ได้ทั้งหมด และก็ต้องย้ำพวกเราว่าเห็นอันใดอันหนึ่งก็เพียงพอที่จะทำให้เราหลุดพ้น และเราก็ต้องจำความหมายของคำว่าทุกข์ให้เพิ่มขึ้นจากแค่เรื่องของทุกขเวทนา เพราะพระองค์ก็ตรัสแล้วว่าลักษณะที่เป็นทุกข์มีสามแบบ ในส่วนของความเป็นอนัตตา ก็คงถือโอกาสว่าไม่อ่าน แต่ให้พวกเราทราบโดยในลักษณะ แบบเดียวกัน กับเรื่องของความไม่เที่ยง กับเรื่องของความเป็นทุกข์ ก็คือ ถ้าเราเห็นตาหูจมูกลิ้นกายใจโดยความเป็นอนัตตา เมื่อเรารู้อยู่อย่างนี้ ก็จะเป็นเหตุให้เราเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดแล้วหลุดพ้น หรือเราเห็น รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและก็ธรรมโดยความเป็นอนัตตา ก็เป็นเหตุให้เรา เกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดแล้วก็หลุดพ้น หรือ เห็นในมุมว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นอนัตตา เหตุปัจจัยที่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นก็เป็นอนัตตา สิ่งที่เกิดจากเหตุปัจจัยที่เป็นอนัตตาจะเป็น จะเป็นอัตตาได้อย่างไร รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมก็เป็นอนัตตา แม้เหตุปัจจัยที่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นก็เป็นอนัตตา สิ่งที่เกิดจากของที่เป็นอนัตตาจะเป็นอัตตาไปได้อย่างไร นี่ ก็มุมเดียวกันเลย เช่นเดียวกัน เราเห็นพวกนี้อันใดอันหนึ่งโดยความเป็นอนัตตา เราก็มุ่งหวังอานิสงส์ได้เจ็ดอย่าง เหมือนกับการเห็นไม่เที่ยง เหมือนกับการเห็นเป็นทุกข์ และก็จัดอยู่ในบุคคลเจ็ดจำพวกที่ควรแก่ของบูชา ควรแก่ของต้อนรับ ควรรับทักษิณา ควรกระทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ก็คือ พิจารณาเห็นว่าเป็นอนัตตา มีความสำคัญว่าเป็นอนัตตา ตระหนักชัดว่าเป็นอนัตตาในตา พอมันมีตาซ้อนกันหลายอันพวกเราก็ต้องดูให้ดีว่า อนัตตากับตาของเราเฉยๆเป็นอย่างไร พิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยง ตระหนักชัดว่าไม่เที่ยง มีความสำคัญว่าไม่เที่ยง ในตา พิจารณาเห็นว่าเป็นอนัตตา ตระหนักชัดว่าเป็นอนัตตา มีความสำคัญว่าเป็นอนัตตา ในตา น้อมไปด้วยใจ ยังลงด้วยปัญญา ติดต่อกันไปไม่ขาดสาย ก็จะเป็นเหตุให้ สิ้นอาสวะในปัจจุบัน หรือความสิ้นอาสวะและความสิ้นชีวิตมีไม่ก่อนไม่หลังกัน หรือสิ้นสังโยชน์ห้าแล้วได้เป็นอริยบุคคลทั้งห้าแบบ ก็อันเดียวกันเลย ให้เราเข้าใจตามนี้ เห็นไม่เที่ยง เห็นเป็นทุกข์ เห็นเป็นอนัตตา เห็นไหนๆในตาหูจมูกลิ้นกายใจ เห็นไหนๆอีกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรม และจำเป็นต้องเห็นทุกอันไหม ไม่จำเป็น เลือกมาอันใดอันหนึ่งแล้วก็เห็นไปซะ ให้รู้อยู่อย่างนี้ หรือให้รู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ เห็นไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆ ก็เป็นเหตุให้เราได้ความสิ้นอาสวะหรือได้ความเป็นอริยบุคคล ทีนี้มีใครจำได้บ้างไหมว่า เอ๊ะ ในการที่จะพิจารณาว่าเป็นอนัตตา เราจะพิจารณาอย่างไร หรือเราเห็นแบบไหนถึงจะได้จัดเป็นการเห็นอนัตตา พระองค์ก็มีตรัสอธิบายอย่างนี้ว่า สิ่งใดเป็นอนัตตา สิ่งนั้นย่อมเป็นไปเพื่ออาพาธ และสัตว์ย่อมไม่ได้ตามปรารถนาในสิ่งเหล่านั้นว่า จงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างอื่นเลย สิ่งใดก็ตามที่มีลักษณะอย่างนี้ หรือกะหรือการพิจารณาแบบนี้ของเราในเรื่องไหนๆก็ตาม นั่นน่ะก็ได้ชื่อว่าเราพิจารณาในมุมของความเป็นอนัตตา มองเห็นว่ามันมีอาพาธ มองเห็นว่ามันไม่เป็นไปตามปรารถนาของเรา อาพาธ โดยความหมายก็คือความเจ็บป่วย หรือความไม่สบาย นั่นน่ะคืออาพาธ ดังนั้นถ้าเราพิจารณาในมุมนี้ ก็คือเราพิจารณาในมุมของความเป็นอนัตตานั่นเอง ส่วนใหญ่แล้วก็จะมองเห็นถึงความที่มันไม่ได้ดั่งใจ มันไม่เป็นไปตามใจสั่งนั่นเองนะ สิ่งใดก็ตามที่มีลักษณะอย่างนี้ก็ให้รู้เถอะว่า นั่นคือสิ่งนั้นก็มีลักษณะของความเป็นอนัตตา และถ้าเรามาพิจารณาอย่างนี้ อ๋อ ว่ามันไม่เป็นไปตามใจสั่งเรา มันไม่เป็นไปตามปรารถนาของเรา เราอยากให้เป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างอื่น เราอยากจะให้เป็นอย่างอื่น มันจะเป็นอย่างนี้ ก็ให้รู้เถอะว่านั่นน่ะคือความเป็นอนัตตา นี่คือมุมมองในการที่เราจะพิจารณาว่า เอ๊ะ คำว่าไม่เที่ยง เราจะพิจารณาอย่างไร เราจะเห็นอย่างไร เราก็ต้องทราบ ให้พิจารณาโดยความเป็นทุกข์ เราก็ต้องทราบว่าเราจะพิจารณาอย่างไร จะเห็นอย่างไร แม้กระทั่งพิจารณาโดยความเป็นอนัตตา เราก็ต้องรู้ว่าจะพิจารณาอย่างไร จะเห็นอย่างไร ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา นี่เรารู้วิธีพิจารณาแล้วว่าเป็นอย่างไร และเราก็รู้แล้วว่าจะเอามาใช้กับอะไร อนิจจังหรือความไม่เที่ยง ก็คือความไม่แน่นอน เป็นความไม่แน่นอน ทุกข์ก็คือมีสามแบบ หรืออีกอันนึงไม่เที่ยงหรือไม่แน่นอนก็อาจจะฟังยาก ในพุทธานุกรมยังบอกอีกว่า ชั่วคราว ไม่ยั่งยืน ไม่เที่ยง ชั่วคราว ไม่แน่นอน หรือเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นี่คือคำหมาย นี่คือความหมายที่ นะในพจนานุกรม ให้เอาไว้ ไม่ยั่งยืนไม่เที่ยงชั่วคราวไม่แน่นอน หรือเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ถ้าเราพิจารณาในมุมนี้นั่นแหละคือเราพิจารณาในมุมของความไม่เที่ยง ทวนอีกครั้งพิจารณาในมุมของความเป็นทุกข์ก็คือทนได้ยาก เป็นของปรุงแต่งและมีความแปรปรวนเป็นเป็นอย่างอื่น ส่วนอนัตตาก็คือเป็นไปเพื่ออาพาธ และเราก็ไม่ได้ตามปรารถนาในสิ่งนั้น ดังนั้นเราก็รู้แล้วว่าการจะพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาเราจะพิจารณาอย่างไร และเราก็รู้แล้วว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเราจะ เอาไปใช้กับอะไร แล้วก็ยังรู้อีกว่าเมื่อเราทำไปแล้วผลที่เกิดขึ้นจากการที่เราเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย เราจะได้รับอะไร ก็กลายเป็นว่าพระศาสดาท่านตรัสให้เราครบเลยว่า ต้องปฏิบัติอย่างไร นะจะเห็นอย่างไร แล้วเห็นอะไร ผลจากการที่เราเห็นเราจะได้อะไร ครบถ้วน ก็จึงยกนะเนื้อความหนึ่งที่พระองค์ตรัสว่า หนทางมีอยู่ข้อปฏิบัติมีอยู่ ซึ่งเมื่อผู้ปฏิบัติตามแล้วจะรู้ได้เองเห็นได้เอง ก็เป็นอย่างนี้ ดังนั้นก็ให้พวกเราพยายามละกัน ใครจะเห็นไม่เที่ยงก็เห็น ใครจะเห็นในความเป็นทุกข์ก็เห็น ใครจะเห็นในความเป็นอนัตตาก็เห็น ในบางพระสูตรพระองค์ก็มีการตรัสรวบด้วย ก็คือเอา อนิจจังทุกขังอนัตตามารวมกันก็มี แต่พระสูตรในช่วงนี้ อยากให้เราทราบว่า ในบรรดาอนิจจังทุกขังอนัตตา เราไม่จำเป็นต้องเห็นให้ครบทั้งสามไตรลักษณ์ นะเราเห็นอันใดอันหนึ่งพระศาสดาก็ตรัสแล้วว่า เป็นไปเพื่อความหลุดพ้น เราก็จะได้ทราบหนทางของตัวเอง แล้วก็จะได้ปฏิบัติให้เรียบร้อย อ้าววันนี้สองทุ่มสามสิบสี่ กำลังดี ไม่เร็วไม่ช้าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ก็ ไม่มีให้ทางบ้านส่งคำถาม นะ เราก็จะได้ ทราบแล้ว ว่าจะปฏิบัติต่อไปอย่างไรและจะได้รับผลอย่างไร เหลืออยู่แค่ตัวเรานั่นแหละจะทำไปให้ถึงไหม เราจะเห็นจนถึงกระทั่งติดต่อเนื่องกันไปไม่ขาดสายไหม เราจะรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ไหม ก็อยู่ที่ตัวเราแล้ว ไม่ได้อยู่ที่ใครเลย